นะครับเช้านี้พ้อกันก็มีนิทานนะครับ ก่อนจะลงมือทำงานเกษตรเพื่อชีวิตครับ ขำขันนำการเกษตร เอาเกี่ยวกับเรื่องครูนักเรียนกันแล้วกันนะครับ เอา บ่ต้องเอาครูผู้ชายเนาะ เอาครูแม่ญิงเนาะ สุภาพสตรีครูคนสวยนะครับ ใส่กระดาน ใส่ชอล์กครับ มื้อนี้สอน ป.1 ภาษาไทย เกี่ยวกับเรื่องกาครับ นะครับ ครูสมัยโบราณหรือสมัยปัจจุบันนะครับ ก็พาฮ้องเพลงเกี่ยวกับกานะครับ ให้นักเรียนฟัง นักเรียนร้องเพลงตามคุณครูนะคะ กาเอ๋ยกาบินมาไวไว นักเรียนกะ กาเอ๋ยกาบินมาไวไว เอาละครับ หมดชั่วโมงครับ เอาพอดีหมดเวลานะคะ ทีนี้ครูจะสอบนะคะ ก่อนออกจากห้องค่ะ นะครับ ครูก็เลยเขียนกระดานด้วยชอล์กนะครับ กระดานดำแต่สีเขียวครับ <laughs> เขียวขี้ม้า นะครับ ก็เขียนสอบเด็กน้อยนักเรียนครับ เกี่ยวกับเรื่องกา ข้อ 1 เขียนลงกระดานครับ กาบินมาอย่างไร เพิ่นว่า <laughs> เมื่อกี้ กาเอ๋ยกาบินมาไวไว ครูเลยออกข้อสอบเขียนใส่กระดาน กาบินมาอย่างไร ครูบางคนเขียนกาบินมาจุดจุดจุด มีช้อยให้เลือกครับ กอไก่ มาม่า เอ้า <laughs> มันเกี่ยวหยังเนาะบัดเนาะ ขอไข่ ไวไว คอควาย ต้มยำ <laughs> งองู ถูกทุกข้อ โอ้ ข้อสอบ ป.1 มีช้อยให้เลือกนะครับ สี่ช้อยครับ ก ข ค ง เอาละครับ เด็กน้อย 20 คน เวลาครูตรวจข้อสอบครับ ตรวจงานปรากฏว่า 1 ใน 20 ครับ มีผู้หนึ่งผิดครับ ไปเอาขององูครับ ชื่อเด็กชายตะครับ <laughs> ตะเอาของงองูผู้เดียว 19 คนถืกเบิดครับ เอาข้อขอไข่ครับ แต่ตะเอาของงองูครับ ขอไข่คือไวๆ เนาะนะครับ ตะเอาของงองูถูกทุกข้อครับ ครูก็เลยนะครับ เคยสังเกตเด็กชายตะเวลาเฮียนหนังสืออยู่แล้วนะครับ เป็นคนบ่ตั้งใจฟัง มีแต่เล่นแต่หยอก ก็เลยเอิ้นตะออกมาหา อยู่หน้าห้องเรียนครับ อยู่หน้าห้องเรียน อยู่หน้าชั้นครับ ก็เลยถามตะ ตะออกมานี่สิ ครูตรวจข้อสอบแล้วมีเธอคนเดียวนี่แหละ ผิด เธอไปเอาข้ององูครูอยากถามความในใจเธอหน่อย ทำไมเธอถึงเลือกข้ององู ซึ่งตะเป็นเด็กน้อยที่บ่ตั้งใจเฮียนบ่ฟังครูมีแต่เล่นครูก็เลย นะครับสิมาแนะนำต่อว่า ไม่ฟัง เวลาครูสอนชอบเล่น ต่อหน้าเพื่อนครับครูเว้าให้ตาต่อหน้าหมู่หน้าพวก ตะกะเขินอายบ่จัก นะครับ คิดไปแน่ตะก็ได้ทำไม เพื่อนเอาข้อไวไว เธอทำไมเอางองูถูกทุกข้อ ตะเดี๋ยวเบิ่งหน้าครูครับแงนเบิ่งหน้าครู ครูใส่เสียงครูตะครับ เด็กชายตะ ก็เลยเว้าตามความเป็นจริงครับทำไมล่ะ ไม่ตั้งใจฟังเวลาครูสอนเพิ่นว่าครูก็ได้นะครับ <laughs> ทำไม มีเธอนะผิดคนเดียวเพื่อนเขาถูกหมดเลย แย่มาก <laughs> ทำไม <laughs> นะเลี้ยวหน้าครู ทำไมเธอถึงเอาข้อ งองู ผม กินมาทุกยี่ห้อครับ <laughs> วันศุกร์ที่แล้วแม่ก็ซื้อมาม่า ส่วนวันเสาร์ก็ <laughs> ซื้อไวๆครับ และวันอาทิตย์ นะครับเมื่อวานนี่ แม่ก็ซื้อ ต้มยำครับ <laughs> ทำไม ผมกินมาทุกยี่ห้อครับ <laughs> เด็กชายตาครับ <laughs> นะครับ กาเอ้ยกาบินมาไวไว นะครับมีตะคนเดียวเอาของงองูครับเพราะว่าเขากินบ้านทุกยี่ห้อครับเอาขำขัน นิทานนำการเกษตรเพื่อชีวิตครับครับนี่คือ <laughs> พื้นที่ ผมก็สิไปโรงงานเกษตรได้บาทนี่โอ้ยเอานะครับติดตามกันแล้วกันเด้อ กดติดตามให้แน่ทางช่อง YouTube เข้าไปแน่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ